ไข่น้ำธรรมดาทำมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ผมจะทำไข่น้ำแซ่บ ใช้สะโพกหมูนะครับ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะกินคนเดียว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นเต๋าเล็กๆนะครับ อย่าไปหั่นชิ้นใหญ่ ถ้าผมหั่นชิ้นใหญ่มันสุกช้า ต้นหอมครับ วันนี้ขอทำเมนูง่ายๆ สบายๆหน่อยนะครับ ทำไปเรื่อยๆ วันนี้รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน หั่นให้เล็กๆให้หมดเลย ซื้อมากำหนึ่งเอาหมดเลยครับ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะ ลงน้ำมันนะครับ นิดเดียวพอไม่ต้องใส่เยอะ เอาให้มันเคลือบท้องกระทะให้ทั่วแล้วก็ทุบกระเทียมลงไปเจียวก่อนเลย เพื่อให้มันหอมกระเทียมเจียวนะครับ คนไปสักพัก แล้วก็ลงไข่ครับ ผมใช้ไข่4ฟองเลยนะครับ4ฟอง เราจะทำเป็นไข่ข้นก็ได้ หรือจะทำเป็นไข่สุกเลยก็ได้นะครับ ผัดไปผัดมาให้มันสุกก่อน แต่ผมทำสุกนะครับ ผมทำข้นไม่ไหว ผมบังคับไฟไม่ได้ เสร็จแล้วก็เอาสะโพกหมูลงไปเลย เสร็จก็ลงน้ำครับ ลงน้ำ รอน้ำเดือดหมูสุก เราก็จะมาปรุงรสกันแล้ว เมนูนี้ง่ายๆนะครับ แต่เพิ่มเข้าไปใส่พริกเข้าไปนะครับ พริกขี้หนูขาวต้นหอมลงไปก่อนครึ่งหนึ่ง ปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ใครไม่มั่นใจก็ใช้ซุปหมูลงไปสักก้อนหนึ่งก็โอเคนะครับ เพิ่มพริกป่นเข้าไปนะครับ เพิ่มความแซ่บ หน้าตาเริ่มได้แล้ว ผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ผงปรุงรสก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นซุปก้อนอ่ะ ไม่ต้องปรุงเยอะเลยทีเนี้ย ใครที่ปรุงไม่ค่อยถนัดปรุงก็จัดไปเลยสำเร็จรูปมีครับเดี๋ยวนี้ ผ่านใช้ได้ครับ โอเคเรามาตักกันเลย เอาเนื้อลงไปก่อน เดี๋ยวมันตามด้วยน้ำนะครับ วันนี้เหมือนฝนจะตก คิดเมนูไม่ออกครับวันนี้ผมก็จัดง่ายๆไปเลย ข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวเหนียวกินดีกว่า มันอยู่ท้องดี กินแล้วก็หลับสบายแล้ว บ่ายนี้ โอ้โหซดน้ำร้อนๆไข่นุ่มๆไม่รู้จะอร่อยไข่หรืออร่อยหมูดี อร่อยไปพร้อมๆกัน แซ่บเลยครับแซ่บ ถ้าบีบมะนาวนี่ก็น่าจะเป็นต้มแซ่บเลยผมว่า แต่ตอนนี้มันเป็นต้มไข่น้ำนะครับ ต้มจืด แต่เติมพริกป่นเข้าไปแซ่บเลย ขอบคุณนะครับ